ปลาเห็ดกับเขา ปลาเห็ดกับเขา เอ้ยน่ากินอยู่ค่ะ เอฟ ซี นะคะน่ากินอยู่ ลองทำไหม หนูลอง น่ากินอยู่ค่ะ ฝนกระตก อยู่ตลาดฝนน่ะ กับข้าวบ้านเขาพี่พ่อเฮ็ดบ่เป็นดอก น่ากินเลย เอาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ ปลาแซลมอนมันฝรั่งเด้อค่ะ ป๋าเพิ่นก็ใส่เครื่องใส่หยังเนี่ย ซื้อมาหลายมื้อแล้วนะคะป๋าบอกว่าเฮ็ดให้เมิดเร็วๆเพิ่นว่า แล้วพี่พลอยก็หุงข้าวพลอยจะกินกับข้าว เชฟเชฟเชฟระดับ เชฟอิตาลี ฝนตกน้ำค่ะ เอฟ ซี นะคะฝนตกน้ำนะคะพี่พลอยก็บ่ออกไปข้างนอกเนาะนะคะพอดีป๋าเพิ่นบอกว่ามีปลาแซลมอนนะคะเดี๋ยวทำปลาแซลมอนมาเป็นเดี๋ยว ป๋าก็ยังบ่แข็งแรงดีเท่าใดล่ะค่ะนะคะยังยังยังแบบมีปัญหาอยู่นะคะ มีปัญหาก็อยู่ก็ตรงที่ว่าแบบว่าอาหารบ่ย่อยเมื่อวานกินแต่สปาเกตตี้นะคะป๋าเมื่อวานกินแต่สปาเกตตี้บ่ค่อยดีเท่าใดค่ะนะคะเห็นบอกก็เลยแบบก็เลยเอ่อกินเมื่อวานนี่ก็เลยแบบกินบ่หมดค่ะนะคะ มันเป็นแป้งเนาะนะคะ แล้วทีนี้มันก็บ่ค่อยดีเท่าใด <laughs> ป๋าว่าเดี๋ยวเอ่อเอาทิ้งไปแล้วล่ะนะคะ มื้อนี้เฮ็ดปลาแซลมอนโอ้แล้วแล้ววะนี่นะคะน่าสิแล้วแล้วนะคะ น่าสิแล้วแล้วนะคะเดี๋ยวกินนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวกินนำกันเนาะ